อุ๊ย รู้สึกเหมือนจะเป็นประจำเดือนเลยอะอุ๊ย เธอเป็นประจำเดือนด้วย ดูสิเลือดเต็มเก้าอี้ไปหมดเลย ใช่ๆ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปเปลี่ยนผ้าอนามัยในห้องน้ำก่อนนะ ไปเถอะไปเถอะ นี่แกแกฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ก็มิวกี้น่ะสิไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นประจำเดือน เลือดนะเต็มกระโปรงเลย แถมทะลุมาที่เก้าอี้อีก ประจำเดือนของมิวกี้มาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราอะมันดูน่าตลกมากเลยอะคนอะไรก็ไม่รู้เป็นประจำเดือนแล้วยังไม่รู้ตัวอีก เออเนาะถ้าแบบเนี้ยเพื่อนคนอื่นเห็นต้องขำแบบเราแน่เลย งั้นเรามาแกล้งมิวกี้กันดีไหม แกล้งเอาผ้าอนามัยของมิวกี้ไปซ่อนไง พอถึงเวลาเปลี่ยนผ้าอนามัยมิวกี้ก็หาผ้าอนามัยของตัวเองไม่เจอ จนในที่สุดประจำเดือนก็เลอะกระโปรงอีกจนได้ เพื่อนคนอื่นเขาก็จะได้เห็นเลือดของมิวกี้เต็มกระโปรง เขาต้องขำแบบเราแน่ๆเลย แค่คิดก็สนุกแล้ว โชคดีจังเลยเนาะไม่มีเพื่อนอยู่ในห้อง นี่ไงผ้าอนามัยของมิวกี้ งั้นเราซ่อนไว้ในกระเป๋าของพวกเราก่อนละกัน ได้เวลาเปลี่ยนผ้าอนามัยแล้ว ช่วงนี้ประจำเดือนเรามาเยอะ ปล่อยไว้นานไม่ได้เดี๋ยวประจำเดือนเลอะกระโปรง เอ๊ะ ผ้าอนามัยเราหายไปไหนเนี่ย เราเอาไว้ในกระเป๋านักเรียนนี่นา ตายแล้วทำยังไงดี ประจำเดือนยิ่งมาเยอะด้วย มันจะทะลุกระโปรงไหมเนี่ย มิวกี้ประจำเดือนของเธอไม่อย่ามองนะฉันเขิน แกแกมาดูประจำเดือนของมิวกี้แล้ว ไหนไหน อุ๊ย มิวกี้ทำไมประจำเดือนของเธอเลอะกระโปรงเยอะขนาดนี้เนี่ย พวกเธอหยุดแกล้งฉันได้แล้วฉันอาย มาแล้วมาแล้วพวกเรามาแล้ว ไม่เอานะอย่าทำแบบนี้ฉันเขิน นี่พวกเธอเล่นอะไรกันเนี่ย ครูค่ะหนูเป็นประจำเดือนค่ะ ก็ไปเปลี่ยนผ้าอนามัยสิจ๊ะ ผ้าอนามัยของหนูหายไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้เลือดเต็มกระโปรงเลยค่ะครู ครูมีผ้าอนามัยจ้ะเดี๋ยวครูเอามาให้เธอนะมิวกี้ ขอบคุณค่ะครู ส่วนพวกเธอสองคนครูเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าการเป็นประจำเดือนของผู้หญิงเป็นเรื่องปกติ ผู้หญิงทุกคนก็ต้องเป็นประจำเดือนด้วยกันทั้งนั้น ถ้าครูเห็นว่าคราวหน้าพวกเธอสองคนแกล้งเพื่อนแบบนี้อีก ครูจะลงโทษ ค่ะครูหนูจะไม่ทำอีกแล้ว หนูก็ด้วยค่ะครู